สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาที่ร้าน Oishi Grand สาขาสยามพารากอนนะคะ ซึ่งโปรที่เรามาทานเนี่ยก็คือเป็นโปร weekday หรือวันธรรมดานะคะ ก็จะมีราคา หกเก้าเก้า บวกบวก หรือ แปดสองสาม เน็ตนั่นเองนะคะ แล้วก็ช่วงเดือนนี้เนี่ยมีเมนู lobster นะคะของเชฟอาร์ เชฟกระทะเหล็กด้วย ก็มาชมเมนูคร่าวๆนะคะที่เขาเนี่ยได้แปะไว้ที่หน้าร้านเนาะ ก็มี สาม แพ็กเกจด้วยกันนะคะ ก็เลือกทานได้ตามความเหมาะสมตามความสนใจตามความอยากเลยนะคะ ว่าอยากจะทานวัตถุดิบอะไร และก็อาหารที่นี่เนี่ยจะเป็นการสั่งผ่านมือถือ คิว อาร์ Code นะคะ หรือว่าจะเอาการ์ดที่พนักงานมอบให้เราเนี่ยไปสแกนที่แท็บเล็ตที่เคาน์เตอร์บาร์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะเห็นนะคะ และก็ยังมีของนะคะที่เราสามารถไปหยิบบริการตัวเองได้ตามสไตล์โออิชิเลยเนาะ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นการทานครั้งแรกของเรานะคะ บรรยากาศร้านก็จะประมาณนี้เลยนะคะ มีลูกค้าไม่มากนะคะ ช่วงวันธรรมดาช่วงตอนที่ร้านเนี่ยเพิ่งเปิดมาไม่นานเนาะ พนักงานก็ดีนะคะ ที่นั่งเนี่ยก็ดีกว้างขวางนะคะ โต๊ะเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะมีวาซาบิให้เราตักได้ตามใจ ขวดข้างๆก็คือโชยุนั่นเองค่ะ แต่ก็นะคะ พอสแกนเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้เลย มีหมวดหมู่ต่างๆนานานะคะ เราก็มาดูเมนูแพ็ควันธรรมดาเนาะ มันจะไม่มีในเล่มเมนูนะคะ เพราะว่ามันเป็นแพ็กเกจพิเศษนะคะ ที่ไม่แน่ใจนะคะว่าจะมีถึงวันไหนนะคะ แต่ว่าเราก็คิดว่าทานประมาณนี้เนี่ยก็คุ้มค่าแล้วนะคะ ก็อิ่มแล้วว่าเอาจริงๆนะคะ เมนูก็ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ ถ้าเทียบกับเอ่อร้านอื่นๆนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะที่ดีใช้วัตถุดิบมีคุณภาพนะคะ ก็มาชมกันเนาะ นี่ก็จะเป็นตู้นะคะ ซาชิมินะคะ นี่ก็เป็นบาร์ช้อนจานต่างๆ หยิบเพิ่มเติมได้นะคะ บาร์บริการตัวเองนะคะ ก็จะมีผลไม้นะคะ และก็ซอสต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นของที่หยิบได้เองเนาะ ก็เป็นพวกไข่หวานย่างนะคะ ข้าวโพดไก่เทริยากิเสียบไม้เนาะ แล้วก็มีขิงนะคะ เอ้ย หัวไชเท้า หัวไชเท้านะคะ เอาไปทานกับกุ้งเทมปุระ ไก่คาราเกะ เกี๊ยวซ่าย่างนะคะ วางไว้แบบนี้ คือวางไว้เนี่ยก็ยังร้อนอยู่นะคะ นี่ก็เป็นซุปกาเนาะ แล้วก็ไข่ตุ๋นนะคะ ก็เป็นพวกหัวปลาแซลมอนเนาะ น่าจะใช่นะคะ ก็ดูกันไปพร้อมๆกันนะคะ บางอย่างก็ไม่ได้ทานนะคะ เพราะว่าก็ค่อนข้างเยอะ ซุปมิโซะนะคะ ตักได้เองเลย ซุปเห็ดทรัฟเฟิลนะคะ อันนี้หอมๆเลยนะคะ มีความเข้มข้นอยู่ไม่ครีมมี่จัดนะคะ อ่า นี่เปิดมาอย่างนี้ตักเองได้เลยนะคะ อยากทานมากทานน้อยอะไรก็ได้นะคะอันนี้มาถึงโซนสลัดแล้วเนาะ ก็จะมีพวกบิสกิตนะคะ แล้วก็ชีส แล้วก็ครูตองเนาะ เราก็บริการตัวเองได้เลยนะคะ โซบะนะคะ กิมจิ ถั่วแระ ยำสาหร่าย อันนี้ก็มาของหวานแล้วเนาะ แล้วก็หยิบได้เองเลยนะคะ ก็จะมีบานอฟฟี่นะคะ ลำไยไวท์ไวน์ ยูสุ พานาคอตต้า แล้วก็เยลลี่สตรอเบอรี่นั่นเองนะคะ เครื่องดื่มก็หยิบได้เองเลยนะคะ ก็จะเป็นชาของทางโออิชิเลย แล้วก็มีพวกน้ำหวานน้ำผลไม้ต่างๆนะคะ พวกนี้ก็มีเอ่อพวกกาแฟเครื่องดื่มร้อนนะคะ สั่งได้ ไอศครีมฮาเกนดาสเลยนะคะ อ่า มาถึงนะคะ แล้วก็มาทานซูชิกันนะคะ ซึ่งก็ข้าวเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากจนเกินไปนะคะ แต่ว่าก็คือไม่ได้น้อยอะเนาะ แล้วก็ burn ไฟมาได้กำลังดีเลยนะคะ แซลมอนไม่ได้มีไขมันมากนะคะ ปลาไหลเนี่ยประทับใจมาก เต็มปากเต็มคำเลยนะคะ ซูชิเนื้อเนี่ยก็จะมีความเหนียวให้เคี้ยวเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มีความหอมกลิ่นเนื้อมากๆเลยนะคะ สั่งได้ไม่อั้นเลยคุ้มสุดๆ ข้าวไม่เยอะมากเกินไปด้วยนะคะ มีประมาณที่เห็นในภาพนี้เลย พวกโรต่างๆนะคะ ก็แบบว่าหน้าแน่นมากๆนะคะ ลงตัวสุดๆ ข้าวที่นี่เนี่ยก็จะเรียงเม็ดสวยงามเลยนะคะ กัดแล้วเป็นชิ้นๆเม็ดๆเลยนะคะ มีรสชาติแบบว่าเปรี้ยวๆหวานๆเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ เราสั่งเบิร์ดเลย เตมากิอันนี้นะคะ ไม่มีข้าวนะคะ ด้านในเนี่ยก็จะเป็นพวกเอ่อผักต่างๆนะคะ จะเป็นกะหล่ำปลีเนาะ แล้วก็เนี่ยก็จะเป็นกุ้งเทมปุระทั้งชิ้นเลยนะคะ แล้วก็ราดมากับซอส spicy mayo นะคะ สไตล์ญี่ปุ่น ซาชิมิต่างๆเนี่ยก็สั่งได้แบบว่าหนึ่งที่ก็จะมาหนึ่งชิ้นนะคะ เราเนี่ยก็สั่งแซลมอนเพิ่มไปอีกสามชิ้นเลยนะคะ เพราะว่ารู้สึกชอบนะคะ ไก่ย่างเทริยากินะคะ มีแบบย่างชีสก็จะต้องสั่งผ่าน คิว อาร์ Code นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไก่นุ่ม จุยซี่มากนะคะ แล้วก็มีความหวานจากซอสเทริยากิเล็กน้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผู้ที่ตักได้ที่ station เลยนะคะ เกี๊ยวซ่าเนี่ยก็จะเป็นเกี๊ยวซ่าแบบโออิชิอะเนาะ เหมือนที่เราซื้อทานกันตามเซเว่นอะไรแบบนี้ หรือเป็น frozen นะคะ ไก่คาราเกะนะคะ ก็จะมีความจุยซี่ด้านในเลย เค็มๆเล็กน้อยนะคะ หนังปลาแซลมอนอันนี้เราชอบมากเลยเนาะ เพราะว่ามันฉ่ำมาก แล้วก็ทอดมาได้กรอบด้วยนะคะ ซอสเนี่ยก็จะมีความหวานหวานเค็มๆเล็กน้อยมันๆนะคะ ตามสไตล์เทริยากิที่ผสมกับมายองเนสนะคะ เราเนี่ยก็สั่งมาทั้งหมดสามที่เลยนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบทานหนังปลาแซลมอนมากๆ แล้วที่เนี่ยก็ทอดมันได้กรอบมาก ยำแซลมอนเนี่ยก็จะมีความเปรี้ยวนะคะ เค็มเล็กน้อย เผ็ดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็หอมกระเทียมที่ให้มาด้านบนนะคะ ถ้าเราทานไปพร้อมๆกันเนี่ย ให้มาก็ปริมาณกำลังดีเลยนะคะ ไข่หวานย่างต่างๆนะคะ ไข่หวานที่เนี่ยก็จะมีความหอมนะคะ หอมกระทะอะไรพวกเนี้ย แล้วก็จะมีรสชาติแบบว่าหวานเล็กน้อย แล้วก็เค็มๆนะคะ คือไม่ได้หวานมากเนาะ แล้วก็จะมีต่างๆให้เลือก เกี๊ยวซ่าย่างชีสนะคะ ก็จะเป็นชีสย่างมา burn ด้านบน แล้วก็จะมีซอสที่เราก็คิดว่ามันไม่แน่ใจว่ามันคือซอสอะไรนะคะ แต่มันก็จะมีรสชาติหวานหวานเปรี้ยวๆนะคะ มันคล้ายๆ Thousand Island นะ feel ประมาณนั้นนะคะ แต่ไม่ใช่ สลัดกุ้งเทมปุระนะคะ ก็จะเป็นสลัดนะคะที่ราดซอส ที่มีความเป็น spicy นะคะ แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยเนาะ ก็คงจะพอนึกออกนะคะ ก็แล้วก็เสิร์ฟมาคู่กับกุ้งเทมปุระที่ทอดใหม่ร้อนๆกรอบๆเลยนะคะ ก็ทานสดชื่นนะคะ จานเนี้ยซุปเห็ดทรัฟเฟิลนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยหอม truffle oil มากนะคะ แล้วก็มีเห็ดเป็นชิ้นๆ เราคิดว่าทานกับ crouton เนี่ยน่าจะเข้ากัน สลัดนะคะ ตักได้เองเมลอนนะคะ หวานๆฉ่ำๆทานได้ไม่อั้นเลยนะคะ สั่งผ่าน คิว อาร์ Code อันนี้หยิบไปที่ตรงตู้ขนมเลยนะคะ แต่ละอย่างเนี่ยก็รสชาติดีมากนะคะไอ้น้ำลำไยเนี่ยมันรู้สึกแบบเมาเมาอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าเหมือนเป็นแอลกอฮอล์ drink อะไร feel feel นั้นเลย ไอ้พานาคอตต้านะคะก็มีความเปรี้ยวหวานหอมยูสุได้ดีมากนะคะ บานอฟฟี่เนี่ยก็มีความมันมันวิปครีมหวานหวานคาราเมลหวานกล้วยอะไรตามฉบับบานอฟฟี่เลยเยลลี่สตรอเบอรี่นะคะก็รสชาติแบบว่าเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานนะคะ ขนมวัยเด็ก soft serve แบบว่ากดได้ไม่อั้นเลยนะคะ อันนี้ก็มีท็อปปิ้งต่างๆให้เราเลือกได้มากมายเลยเนาะ เราก็เลือกเป็น chocolate chip cocoa powder แล้วก็ red bean นะคะ ถั่วแดง แล้วก็มีไอติม Häagen-Dazs Salted Caramel นะคะ แล้วก็ Raspberry นะคะ ถ้าจำไม่ผิด ไม่ต้องตักเองเลยนะคะ เพราะว่าพนักงานเนี่ยจะตักวางไว้ในตู้แช่ให้แล้วนะคะ ก็สะดวกมากเนาะ ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องแบบว่ามากล้ามนะคะ กล้ามโตในการตักไอติมนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยอเมริกาโน่นะคะ แล้วก็ไปทานกันได้นะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันได้นะคะ